เสร็จแล้วนะครับ เมนูหมูผัดพริก กระเทียมนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับมาพบกันแล้วกับครัวสบายสไตล์ลุงเส วันนี้ครัวสบายสไตล์ลุงเสจะมาทำเมนู ง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะ เมนูหมูผัดกระเทียมพริกนะครับหมูผัดกระเทียมพริกทำคล้ายๆกับ ผัดตะเภานะครับแต่ว่ามันอันนี้เราไม่ต้องจ่ายใบตะเภาเพราะบางคนก็ไม่กินใบตะเภานะครับ เมนูล้างตู้เย็นครับอันดับแรกนะครับเราก็มาเปิดครับเปิดแก๊สเปิดไฟเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่น้ำมัน นะครับถ้าใครมีน้ำมันหมูก็ใส่น้ำมันหมูก็ได้นะครับวันนี้น้ำมันหมูผมหมดไม่ได้ทำไว้นะครับเลยใส่น้ำมัน พืชทั่วไปนะครับ ตั้งน้ำมันนะจนว่าน้ำมันเดือดนะครับ ให้น้ำมันร้อนนะครับน้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ วัตถุวัตถุลงไปแล้ววัตถุดิบของมันครับ ก็คือ พริกกระเทียมนะครับที่เราตำมาเสร็จแล้วนะครับใครชอบเผ็ดก็ ใส่หมากนะครับใครชอบไม่เผ็ดก็ใส่หน่อยนะครับ นี่ก็คือกระเทียมกับพริกนะครับ กระเทียมกับพริก ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดกระเทียมพริกให้หอมก่อนนะครับ ถ้าอยากจะให้เผ็ดมากกว่านี้เราก็อาจจะใช้พริกแห้งไปด้วยนะครับตำพริกแห้งลงไป นะครับ ผัดจนหอม ลืมหอมเลยครับลืมหอมเลย ผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดจนว่า พริกกับกระเทียมเนี่ย เริ่มหอมเริ่มลักษณะเริ่มหอมก็คือ ลักษณะเริ่มจามนะครับเริ่มไอเริ่มจาม นะครับ พอหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่ หมูลงไปนะครับ หมูที่เราจะผัดเราต้องการจะผัดมากหน่อยอะไรเราก็ แล้วแต่พิจารณานะครับ ครับ ผัดหมูกับพริกให้มันเข้ากันครับ อืมลืมลืมแล้วครับ อืม ร้อยเป็นร้อยไม่รู้ครับเริ่มจ้ามแล้วครับ อืม ผัดจนว่าหมู สุกนะครับ บางคนชอบผัดแห้งๆก็ ผัดก็แห้งบางคนชอบผัดให้มีน้ำคุกคุกก็ใส่น้ำนิดนึงครับ นี่เราก็ใส่น้ำไปสักหยดหยดน้ำไปสักหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ ให้หมูมันเหลือลุกไปไว้นะครับ ครับรอให้หมูสุกแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อย มาใส่เครื่องปรุงนะครับ ครับเดี๋ยวรอหมูสุกแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็ พัดจนว่า เนื้อไก่สุกแล้วครับเราก็ ใส่เครื่องปรุงนะครับอันดับแรกก็เราก็ใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ แต่งแต่งสีนะครับแต่งสีโดย ซีอิ๊วดำหวานก็ได้นะครับหรือซีอิ๊วดำธรรมดาก็ได้นะครับ ใช้โดยน้ำน้ำปลานะครับน้ำปลาอย่างดี นะครับ เพื่อความความหอม น้ำตาลนะครับใช้น้ำตาล ประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับ ใช้ผง ปรุงรสนะครับ เพื่อเพิ่มความรสอร่อยอร่อยครับประมาณหนึ่งช้อนชา นะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ ผัดจนน้ำแห้งนิด นะครับ บางคนชอบแช่ๆก็แช่ๆแต่บางคนชอบน้ำแห้งๆก็แห้งๆครับถ้าน้ำแห้งๆจะกินอร่อยมากเลยครับ อืม อืมอ่า อืมทำการจ้ามเราแล้วครับด้วยความดีอร่อยนะครับ นะครับ โอเคนะครับน่าจะ ได้แล้วครับระดับนี้น่าจะได้แล้ว นะครับเป็นนั้นว่าแค่สิ้นนะครับ เมนู หมูผัดกระเทียมพริกนะครับ พริกพริกสดนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ไปพบกับเมนูไม่ลานะครับนะโอเคนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ แล้วนะครับ เมนู หมูผัดกระเทียมพริกนะครับ ถ้าเมนูนี้ท่านผู้ชมจะสนใจ ก็ควักกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ครัวสบายสไตล์ลุงเส ได้มี กำลังใจในการทำเมนู ต่อไปนะครับ เมนูนี้ก็ ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ